ติดตั้งแอป Rednote ยังไงอะทำไม่เป็น
ไม่ต้องห่วงปัญหาเนี่ยเจอกันทุกคน เดี๋ยวพี่นุกพาไปดูว่าทำยังไง วิธีการดาวน์โหลดแอปมาใช้กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Play Store หรือว่า App Store แล้ว search คำว่า Little Red Book หรือว่าคำว่า Rednote แบบนี้ก็ได้นะ หลังจากนั้นครับให้กด install ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้ามันขึ้นว่า Open ก็เรียบร้อยเลย ตอนนี้เราก็สามารถเอามาใช้งานได้ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าจอนะครับให้เราทำการยอมรับแล้วก็กดไปเลย แล้วก็จะมีการขอนะฮะว่าจะเข้ามาในเครื่องของเราก็กด allow ได้เลย ต่อมาก็เข้าสู่หน้าจอของการล็อกอินนะครับ อย่าลืมนะ ตรงนี้เราต้องทำการกดด้วยนี่ยอมรับนะ ขั้นตอนตรงนี้คือว่าเป็นการสมัครนั่นเองนะครับ การล็อกอินเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะ ว่าคุณจะล็อกอินด้วยเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าจะใช้เป็น Facebook หรือ Google ถ้าเราใช้เบอร์มือถือนะ เห็นไหมมันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขรหัสประเทศจะเป็น แปดหก ให้เรากดตรงนี้ แปดหก นะ แล้วมาด้านนี้ครับ สังเกตว่าเราจะพิมพ์ search คำว่า Thailand เนี่ย มันจะไม่เจอนะ ให้เรามาตรงนี้ครับ กดมาตรงคำว่า T ฮะ พอคำว่า T เสร็จเรียบร้อยปั๊บ มันจะเห็นเลขตรงนี้เลยว่า หกหก ให้เรากดตรงนี้เลยฮะ ถ้าใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเขาก็จะมีเป็น โอ ที พี เป็น เอส เอ็ม เอส มาให้เราใช้งานเพื่อทำการกดลงไปนะครับ เพื่อยืนยันนะ แต่ในกรณีนี้พี่นุกจะสอนอีกวิธีหนึ่งคือให้เราลอง connect ด้วยตัว Google นะฮะ ก็คือเป็น Gmail ของเรานั่นเอง มันจะบอกว่าจะเข้าด้วย Account อะไร เราก็เลือกมาหนึ่งอันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะถามว่าเราจะ sign in ด้วยตัวนี้นะ คุณโอเคไหม ก็กดโอเคไป และจะให้มาเลือกครับว่าเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ ใส่ให้ถูกต้องครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกความสนใจของคุณว่าเป็นอะไร เขาให้เลือกอยู่ที่ประมาณ สี่ อันนะครับ ถ้าเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บก็กด start to exploring ได้เลย ตรงนี้นะฮะ ด้านขวาล่างตรงนี้นะ พอกดมาแล้วก็เข้าสู่หน้าจอนี้นะครับเขาบอกว่าจะ follow ใครหรือเปล่า ถ้ายังไม่ follow ใครก็กด next ไปได้เลย แล้วหลังจากนั้นฮะก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้ามาอยู่ตรงนี้ ให้เรากดมาตรงนี้ฮะ ตรงด้านซ้ายบนขีดสามขีดเนาะ แล้วหลังจากนั้นครับ ลองเช็คดูว่าภาษาเนี่ยถูกต้องไหม ภาษาเอาภาษาอังกฤษนะฮะ ตอนนี้ภาษาไทยไม่มีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็กด allow access นะฮะ allow access ตรงนี้ให้เข้าได้เลยเป็น allow all เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หลังจากนั้นครับ เราก็มาปรับแต่งฮะ ปรับแต่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโปรไฟล์ของเรานะ อยากจะเปลี่ยนภาพหรือว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อต่างๆ ตรงนี้นะฮะ ก็คือสามารถทำได้นะครับ ให้กดลงมาตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะ กดลงมาตรงนี้เลยปุ๊บ อ่า แล้วหลังจากนั้นครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ก็เปลี่ยนได้เลย อยากเปลี่ยนรูปก็กดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะอืมแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ดาวน์โหลดและสมัคร ไอ ดี ผ่าน Google หรือ Facebook มันจะอัพภาพไม่ได้นะครับ ต้องไปทำการเชื่อมต่อเบอร์มือถือก่อนนะ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ ให้เรากดไปตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ ก็มาตรงคำว่า Account Security มันจะขึ้นคำว่า Mobile ครับ ตรงนี้แหละพอเรากดไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเข้าไป มันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้นะครับ เราก็เอาโค้ดตรงนั้นน่ะมาใส่ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นก็เป็นการเชื่อมต่อโดยปริยายเลยจ้า